เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างครัวสร้างมิตรครับ โดยวันนี้รับเกียรติจากคุณจบินมัสโอดีครับผู้ประสานงานมัสยิดอัศศอบิรีนจังหวัดบึงกาฬซึ่งตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมขออนุญาตพูดคุยถึงเรื่องของมัสยิดกันก่อนเลยครับตั้งแต่เปิดอย่างเป็นทางการครับจนถึงตอนนี้เนี่ยประมาณกี่ปีแล้วครับ
ครับเมื่อเริ่มเปิดดำเนินเปิดมาตั้งแต่ปี 2559 นะครับจนถึงวันนี้ก็ได้ประมาณเกือบ4 ปีแล้วครับ
ครับผมมีพี่น้องเข้ามาใช้มัสยิดแห่งนี้เนี่ยจำนวนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
ตอนนี้ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาก็อยู่ราวๆ200 ถึงเกือบ300 คนแล้วนะครับ
หลักๆที่เข้ามาใช้เนี่ยเป็นคนจากที่ไหนครับคนในพื้นที่หรือว่ามีคนที่ข้างนอกเข้ามาด้วยครับ
คน ถ้าเป็นวันศุกร์เนี่ยจะมีคนหลากหลายจากคนในจังหวัดนะฮะที่อยู่ตามอำเภอต่างๆเนี่ยจะเข้ามาที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ เพราะมีแห่งเดียวในจังหวัดนะครับ
ครับผมแสดงว่าได้ใช้ประโยชน์กันอย่างเต็มที่ครับทีนี้ครับเท้าความไปเรื่องเกี่ยวกับตอนแรกที่เริ่มจะมีการก่อสร้างกันแล้วก็มีกระแสข่าวเกี่ยวกับการต่อต้านการสร้างมัสยิดแห่งนี้ตอนนี้เนี่ยกระแสดังกล่าวเป็นอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้กระแสในพื้นที่รู้สึกว่าจะเรียบร้อยดีนะฮะกับชุมชนที่เราได้ไปก่อที่เราไปสร้างไว้เนี่ย ประชาชนในเขตนั้นก็ให้ความร่วมมือกับเรานะฮะ ก่อนหน้าที่เรา จัดงาน ในงานนี้มันตุดมันอิดเลยพวกนี้เราก็จะได้ต้องไปยืมข้าวของจากพวกชุมชนมาซึ่งเขาก็จะมาบริการกลางให้เราอะไรให้เรานั่นคือความร่วมมือที่เขามีต่อมัสยิดเรานะฮะ ในภาพที่เราเคยเห็นว่าเขาเคยต่อต้านอะไรแล้วคือเขาได้รับในสิ่งที่มันตรงกันข้ามกับที่เราทำอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับผมแสดงว่าเขาก็โอเคกับการที่เราไปสร้างมัสยิดที่นี่แล้วก็เริ่มมีประโยชน์เกิดขึ้นกับทางด้านของชุมชนหมู่บ้านแห่งนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ครับผมทีนี้ครับเรื่องเกี่ยวกับว่าตอนนี้เนี่ยมัสยิดเนี่ยทราบว่ามีการก่อสร้างโรงครัวล่าสุดครับที่มาที่ไปของการก่อสร้างโรงครัวนี้เป็นมาอย่างไรครับทำไมถึงต้องมีการสร้างโรงครัวที่นี่ครับ
ตั้งแต่ได้มีการก่อสร้างอาคารมัสยิดเสร็จเรียบร้อยภายใน1 ปีแล้วนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มใช้ในการละหมาดมาตลอดมานะฮะตอนนี้เรื่องกับประชาชน คนที่มาใช้บริการเนี่ยเขาเดินทางจากสถานที่ไกลๆเข้ามาทางมัสยิดก็ต้องมีการจัดเลี้ยงในทุกวันศุกร์ ถ้าเกิดไม่ติดสถานการณ์โควิดแบบนี้เราจะเลี้ยงทุกศุกร์โดยที่จะไม่ขาดเลย ทีนี้สถานที่ที่เราใช้จัดเลี้ยงเนี่ยเราจะใช้บนตัวอาคารมาโดยตลอดซึ่งในหลังๆนี้เริ่มที่จะคับแคบเรารู้สึกว่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ไม่มี ถ้วยชามอะไรก็ต้องไว้อยู่ในตัวอาคารมัสยิดทันที่ท่านเห็นในภาพนะฮะ
ครับผม
มันก็เลยเราก็เลยมีความคิดกันมาหลายปีแล้วว่าเราอยากจะทำโรงครัวสักทีมึงให้มันได้ไปก็เลยระดมเก็บหอมรอมริบจากเงินบริจาคพี่น้องที่มาร่วมละหมาดมาอะไรแล้วก็ เงินจากคนในชุมชนเราเนี่ยนะฮะก็จะได้มาจำนวนหนึ่งเราก็เลยเลือก และทางอิหม่ามทางคณะกรรมการก็มีดำริที่จะสร้างขึ้นมา ก็เลยต้องขอ ความช่วยเหลือเช่นกับที่ทางมุสลิมเพื่อสันติเคยได้ช่วยเหลือเราในการระดมทุนในการก่อสร้างอาคารมัสยิดมาแล้ว
ครับ
ก็ถึงอาคารครัวนี่เราก็เลยต้องอยากจะให้ทางมัสยิดทางมุสลิมเพื่อสันติได้ช่วยเหลือเราอีกนะฮะ
ครับผม
เพราะทุกครั้งที่ทำกิจกรรมกันเนี่ยเราก็จะทำ กับร่วมกับมุสลิมเพื่อสันติตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นไปช่วยปัญหาเรื่องของไฟไหม้ที่อำเภอเซกานะฮะเราก็รวบรวมเงินแล้วก็รวบรวมเงินในพื้นที่มูลนิธิเป็นตัวเป็นแกนในการรวบรวมเงิน
ครับ
แล้วทางมูลนิธิก็ส่งเงินมาช่วยเหลือบางส่วนแล้วเราก็ไปทำด้วยกัน แล้วก็นะฮะ
อืม
ในส่วนของน้ำท่วมในภาคอีสานนี่ทางมัสยิดก็ระดมทุนไปช่วยเหลือเขาโดยทำได้ร่วมกับมูลนิธิเพื่อสันติอีกนะฮะ ล่าสุดนี้ก็ทำถุงยังชีพแจกเมื่อตอนโยโควิดภาคครั้งที่1เนี่ยเราก็แจกทำถุงยังชีพแจกในชุมชนทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับผม
ซึ่งกิจกรรมที่เราทำอยู่กับชุมชนในตอนนี้เราก็ทำได้ดีพอสมควรนั้น ฉะนั้นแล้วก็คิดว่าการที่เราจะทำกิจกรรมได้เราต้องอยากหาความร่วมมือจากพี่น้องหลายๆฝ่ายหลายๆส่วนนะฮะจะช่วยด้วยแต่เพราะว่าคนของเราก็ยังไม่มากพอเท่าไหร่นะฮะ
ครับผมมีสัปบุรุษที่เป็นมุสลิมเนี่ยประมาณกี่ท่านครับรอบๆมัสยิดแห่งนี้ครับผม
ตอนนี้เราสำรวจล่าสุดนี้ได้ประมาณถ้ารอบๆมัสยิดเลยเราจะมีไม่ประมาณ 5-6 ครอบครัวนะฮะ แต่ต่างอำเภอที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยประมาณรวมแล้วประมาณเกือบ200 กว่าครอบครัวนะฮะ
อืมครับผมทีนี้ครับโควิดที่ผ่านมาก็คือได้รับผลกระทบอันนี้เนี่ยเราก็มีการทำด้านของโรงครัวให้ความช่วยเหลือทางด้านของเนี่ย ส่วนในส่วนของพี่น้องที่เป็นไทยพุทธหรือว่าต่างศาสนิกเนี่ยอันนี้เราได้มอบความช่วยเหลือเขาไหมครับแล้วก็ feedback เป็นอย่างไรบ้างครับ
ถ้าเรามีกิจกรรมที่มัสยิดเนี่ยส่วนมากเราก็จะเชิญคนในชุมชนเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยแหละกับบางเราแล้วอยู่แล้วนะครับเป็นประจำงานตรุษอีดิลฟิตเลยติดอาหารเลยเนี่ยเราก็จะเชิญ ถ้าเขาอยู่ในชุมชนใกล้ๆเราก็จะเชิญมาร่วมทานอาหารร่วมกับเรานะฮะในกรณีที่ไม่มีโควิดนะฮะ
อืม ครับ
แต่หลังจากมีโควิดเนี่ยเวลาเราทำถุงยังชีพ แจกให้กับพี่น้องของเราเราก็เผื่อแผ่ไปถึงพวกเขาด้วย เราจะทำเหมือนกับเขาเป็นพี่น้องกับเราเพราะว่าในสังคมพหุวัฒนธรรมแบบนี้เนี่ยต้องลักษณะเหมือนอย่างนี้แหละฮะที่เราต้องพึ่งพากัน นะฮะซึ่ง อย่างเหตุการณ์ล่าสุดนี่เหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วที่มีเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยทางมัสยิดเนี่ยเราลงทุนได้มากที่สุดในชุมชนนั้นเลยนะฮะที่จะเอาไปช่วยในนามของ
ครับ
อำเภอบางปากคาดเลยนะฮะ
ครับผมในส่วนของงบประมาณโรงครัวครับตอนนี้เนี่ยมีความต้องการอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับงบประมาณที่จะใช้ในโรงครัวแล้วก็มาซ่อมแซมในส่วนของพื้นที่ที่โดนน้ำเซาะพังไปนะฮะใช้ประมาณ 400,000 บาท ทางเราก็ได้รวบรวมในชุมชนแล้วพี่น้องที่เราพอจะรู้จักเนี่ยเขาร่วมบริจาคมาแล้วประมาณ 200,000 บาทนะครับ
ครับผม
ก็ยังขาดอยู่ประมาณ 200,000 บาทครับ
ครับผมเหลืออีกเพียงแค่ประมาณครึ่งเดียวเท่านั้นครับก็อยากให้ทางด้านของคุณจบินครับได้เชิญชวนคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ครับได้ร่วมบริจาคเพื่อโครงการนี้กันสักเล็กน้อยครับ
ครับ ครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับได้ร่วมกัน บริจาค สร้างโรงครัวประจำมัสยิด แล้วก็จะเป็นสถานที่ที่ใช้ อเนกประสงค์ในการก่อสร้างนะครับงบประมาณในการก่อสร้างก็อยู่ประมาณ 400,000 บาทนะครับ พี่น้องสนใจจะ บริจาคนะครับเราบริจาคได้ที่บัญชีมัสยิดอัศซอบรีฮีนนะ ธนาคารกสิกรไทยนะครับ เลขหมายเลขบัญชีครับ 0411779769 ครับ
ครับผมครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ครับนี้ขอบคุณเป็นมากครับญะซากัลลอฮุค็อยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมนั่นคือในด้านของคุณจบินมัสโอดีครับผู้ประสานงานมัสยิดอัศซอบรินจังหวัดบึงกาฬครับถ้าพี่น้องจำกันได้ครับตอนที่จะไปก่อสร้างมัสยิดที่นั่นก็มีบางกลุ่มออกมาประท้วงครับเรื่องของการสร้างมัสยิดที่นี่นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดครับผ่านไป4ปีกระแสตอบรับก็ตรงกันข้ามครับปรากฏว่าพี่น้องที่นั่นเข้าใจแล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างเดียวนะครับเกี่ยวกับสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับดังนั้นครับพี่น้องท่านใดที่มีความประสงค์ครับอยากจะทำซอดาเกาะห์ญาริยะห์ครับก็สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทยนะครับเลขที่บัญชี 0411779769 นะครับ 0411779769 นะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้ครับแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081 681 7196 นะครับความต้องการของโครงการเนี่ย 400,000 บาทตอนนี้เนี่ยมีงบประมาณอยู่ 200,000 บาทครับคาดว่าก็จะสร้างแล้วเสร็จก่อนวันอีดินอัฎฮาที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ